D-Generation X! D-Generation! You think that you can tell me what to do? Do you know who you're talking to? You better get used to the way the ball bounces. I see what you got in inches and ounces, but that's a breaks, boy.
สวัสดีครับอยู่กับรายการ Jay the Ninja Cast Gaming อยู่ผม Jay the Ninja นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม WWE SUPERCARD ใน part ที่ เจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด Road to Glory เหมือนใน part ที่แล้วบอกครับว่าอาจจะได้ cast Road to Glory อีก แต่ว่าเปลี่ยนตัวหมดแล้ว เพราะว่าผมไม่มีเวลา cast เกมนี้เลย อย่างที่บอกไปว่าผมเปิดเทอมแล้ว หาเวลาว่างๆก็คือวันเสาร์อาทิตย์ครับที่จะมา cast ได้ ดีครับ ก็ตามที่บอกหา โอเค part หน้าผมก็ไม่แน่ใจครับว่าผมจะ cast ได้หรือเปล่า มา ผมนี่ไปฝึกมามากเลยครับ แต่ว่าต่อให้โชว์ deck หลังจากดูนี่จบก่อน มา เออเอาแบบไหนดี tag team tag team tag team เออ เดอะล็อกกับอีโรวันไป เอ้าตีกันเองครับตีกันเองครับ คือถือว่างงมากครับตีกันเองใช่ไหมมึงเออ tag team อีกแล้วเสร็จติดกัน tag team ชิบหายโอ้ยโยโรมัตทาวเวอร์กับสปีดได้รูเซตมาครับสปีดกับคริสมาสปีดกับคริสมาโอเคไปต้นโคกูใช้แล้วกันนึกว่า tag team ได้แล้วไป power สโตนโคดีว่าไปเพจเพจเพจเราเรากด แต่ผมนี่จะถ่ายเป็นแบบแนวไหนดีอะผมก็คิดไม่ออกครับ ถ้าแนวนี่มันก็จะเห็นแบบ full เลยครับ แต่ถ้าเป็นแนว แนวแนวตั้งครับจะดูสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นแนวนอนก็จะเห็นแบบ full ครับ แบบเห็นทุกอย่างเลย อืม ผมตั้งทำเป็นแบบตั้งดีกว่าดีกว่าโอเคมา ไปดีว่าไปเลยล้อล้อโน่ power bomb ครับ มาครับสไปเอ้ยลืม ชิบหายแล้วไงเฮ้ยไม่มีซีซาโร่สองตัวเลยวะ สตาร์ดัสกูน้อย สตาร์ดัสกู เออ ที่ผมได้สตาร์ดัสโปรแบบนี้ครับ ก็ไม่รู้ part ที่แล้วเห็นหรือยัง ได้ครับซาจ่าสลอเจอร์ซาสลอเทอร์ไปกับวินแม็กแมนครับ ก็คือการที่จะได้ Stardust แบบ โกโปรครับก็ต้อง อัพ การ์ดที่จะ combine combine เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าต้องทำให้สองตัวนั้นสองตัวที่จะมา นี่ต้อง สองตัวนี้ต้องเลเวลเต็มก่อนครับ อย่างเช่น ไงดีวะ เดี๋ยวให้ดู deck ผมก่อน deck ผมครับ เริ่มมี epic แล้วเห็นไหมเริ่มมี epic แล้ว epic Stone Cold เลย นี่ครับที่ได้ Stardust มาผมก็จะตั้งใจครับไอ super rare เนี่ยตั้งใจจะให้จอห์นซีน่าสองตัวครับ จอห์นซีน่าตัวนี้กับตัวนี้ครับ ตั้งใจมากเลยครับ ที่จะเอามาเป็นโกเหมือนกัน อ่าต่อกันเลยครับ คือตั้งแต่ผมไม่ได้ cast ก็ไปอัปเกรดมามาก หลังจากได้พีโบแชมป์ผมก็ได้การ์ดสโตนโคมาเลย เป็นการ์ด epic ใบแรกที่ผมได้ครับ ผมตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้ tag team เป็นจอห์นซีน่ากับนี่ เพิ่ม เพิ่ม มันเริ่มยากครับ ตอนนี้เริ่มยากแล้ว เห็นไหม ดูเรื่อง เอ้ย แต่มันเริ่มยากแล้วนะครับ ถ้าดูไปดูมา ทำไมมันเอาแต่ตัวกลางมาวะ tag team ไหมก็ต้องรูเซฟกับสโตนโคนั่นไงเห็นไหมเริ่มยากแล้วเห็นไหม เป็น rare pro แล้วพวกนี้แล้ว เริ่มยากแล้ว อ่า chokeslam ครับ power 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 ร้อยสี่เจ็ดไปก่อน นั่นยังไงก็ชนะอยู่ดี ไปเลย ต้องเก็บนั่นเห็นไหม Lost in the Wood ครับ ถ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้ ไม่เคยดูเซเวียวูดมาก่อน ยับ ไป น่า แม้เราจะนี่เราก็ต้องรีบเก่งก่อนนะครับแน่เพิ่มขึ้นมาสลัดแน่แล้วก็ tag team ไปเลยโคดี้รถกับซิซาโร่ไม่ต้องร่วมมือกันด้วยวะ ไม่ ไม่นะ อย่าร่วมมือกันเด็ดขาด มึงจะร่วมมือกันกูก็เก่งว่ะ เชื่อฮักคอแกนเราหน่อยนี่เห็นไหมมาร์คเฮนรี่มาเริ่มเก่งแล้ว แต่ยังกากกว่าเราเยอะเลย speed ไป เอ tag team ครับ ลืมดูอ่ะเลย เอาละครับ Sitting Facebuster ใช่ไหม ไม่ suplex ครับรถแวนแดม ได้ห้าแล้ว มาเล่นอย่างนี้แม่ง โกดัส ทีเตเลเตอร์ ชี ผมเกลียดแบบนี้มากครับ waiting on network เวททำไมวะครับ รอสำหรับไอ้นี่ครับ คือเน็ตกากครับ โอ้ยได้ทันทีเดี๋ยวไวเลอร์ เอ้ย ลูเซฟแล้วก็ เยโด ได้เลยไดทัสโอนิว โอเคมาอีกสามแมตช์ เงียบจังวะเพลงก็ไม่ขึ้น มา tag team ครับก็ต้องเป็นเดอะร็อกกับนี่โอ้ทำไมต้องให้เป็นแบบนี้มาด้วยวะโอ้โหชิบหายแล้วไง เน่ มาได้ด้วย tag team ไปเลย ฟังฟังกระดักเต้ใช่ป่ะมันเรียกว่าอะไรฟังกระดักเตอะไรของมันทักอย่างหนึ่งใน W ผมดูมา เออโทเวอร์ไปเลย เย้น่า tag team บ้าเอาไม่ tag นะ เอาไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อ tag team เราก็ประมาทมากไม่ได้นั่นไงบอกแล้วไปคืนครับ คืน จ้าเย่ chokeslam ครับ double chokeslam เมื่อกี้นี้ tag team กับสปีด tag team ใช่ไหม นี่ ชนะอยู่แล้วว้าว ว้าว เย่ อุ้ยบิ๊กโชว์สองตัว ครับลูเซฟมาย่าเนี่ยลูเซฟกับลอตแวนแดมร่วมมือกันได้ดี tag team นะครับไป เจ บี แอล ในการไปคัดซุ่มให้ เจ บี แอล โอ้ยมุกนี้เล่นอีกแล้ว น่าตีกันเองครับซัมเมอร์เรย์กับนาตาเลีย สิบแล้วครับมาเลือกตรงกลางก่อนเลย Waiting on network คือเน็ตกากครับ เน็ตเหลือขีดสองขีดเอง โอ้ยนอนชิบหายอ่ะ ได้ละมาละอ้าวคริสเตียน น่าได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อาดัสตี้โลครับ เจอุโซ ฟันดันโก เอ้ยเอเนจีทำไมได้กากงี้วะ มันเงียบมากเลยวะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับอยู่ดีมันก็ไม่มีเพลงขึ้นเลย ไป โอ้ไฟขึ้นด้วยคริสต์มาสใช่ไหมก็ต้องเป็นไม่แน่นอนโอ้ยลืมไม่ลืม ลืมดูเลยเดี๋ยวมันต้องแท็กนั่นไง ลืมดูอ่ะโอ้ย ถีบครับ ชนะอยู่แล้ว เอเจลีมันยังกากาก เอเจลีไม่ต้องมา แท็กทีมไป ต้องให้พ่อลูกอยู่ด้วยกันเว้ย ทีมฮีสเลต สปีดใช่ไหมก็ต้องดัสตี้โรดส์โอ้ยเอามาทำไมวะฮีสเลเตอร์ เอาทำไมคิดดีเหรอเอานะเจคเดอะสเน็กนี่วะ ดีเวอร์ส เพจแท็บเอาครับ พี ที โอ ใช่ป่ะ เออ พี ที โอ ดูก่อน โอเค The Rock The Rock If you smell what the Rock is cooking เย้เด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 ้รูเซฟมาแล้ว รูเซฟ เอ๊คิดดีแล้วเหรอ อะไรดีวะ ก็ต้องเป็นนี่สตาร์ดัสอยู่แล้วสตาร์ดัสอยู่แล้วสตาร์ดัสอยู่แล้วแซกไรเดอร์ tag team ดีมากฟังเกนดักเต้อีกแล้ว yes อ้าวตีกันเองก็โง่ครับ ตายสิครับ yes สิบห้าแล้ว เอ้าเรื่องผิดอัน โอเคไม่ได้เรา waiting on network อีกแล้วครับ ผมรู้ได้เลยครับ พอสมมติเรากดอะไรปุ๊บมันจะค้างสักประมาณสามวิครับ แล้วมันก็วนอย่างนี้ waiting on network เป็นการ loading นานมากครับ อ้าวมาแล้วไอ้คิดคริสเตียนอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ ค้างทำไมวะ ค้างทำไม ค้างทำไม ค้างทำไมวะโอ้โถ เชี่ยเอ้ย เยโดได้การ์ดดีครับ เราเลยได้ต้องสุ่มใหม่หมดเลย สุ่มใหม่หมดเลย โอ้ ผมเกลียดการสุ่มใหม่ที่สุดในโลกเลยเพราะฉะนั้นเอานี่มาเดอะร็อกมาเลยเดอะร็อกจะสู้กับเดอะร็อกสไปบัสเตอร์ของเราได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ มาแล้วครับ SuperCard เกมนี้ผมดูไปดูมาตอนแรกก็ไม่มันนะครับ แต่ตอนหลังๆดูเล่นไปเล่นมามันชิบหาย เก็บ tag team ใช่ไหมก็ต้องเป็นอย่างนี้ เย้ อะไรเกเตอร์โรก็ช่างมึงเซ จอห์นซีน่าช่วยมึงไม่ได้หรอก นี่นี่ Big Show yes it's a big bad show ไหนเว้ย it's a big show big show อยู่นั่นแหละ ฮักฮอกเกนเย้ฮัก มา มาโชแมนฮันเตอร์ครับ ไม่ใช่ละ มาเชียนนี่หว่านั่นมาเชียน มาโชแมนฮันเตอร์ไม่ใช่ละ มัน บิ๊กอีเหรอบิ๊กอีเหรอเลก็ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย ฮับเน็ตใช่ไหมอะไรวะอันนี้อันนี้ เพิ่ม เดอะร็อกงงเดอะร็อกงงครับเดอะร็อกทำเท่ขึ้นนี่ทับเน็ตไปเลยเอ็ดใช่ไหม เอ็ดใช่ไหมเอ็ดใช่ไหมจะไปปล่อยเอ็ดทำไมมันสกปรกอ่าไม่เล่นเอ้าชิบหายเราแพ้เอาชนะครับ ชัดจีนใช่ไหมโอ้โหถ้าจีก่อน เดเมียนมิสดาวอืม เย้ นาโอมิครับ เย้ เพิ่มมาเป็นยี่สิบครับ เรื่องนี้แม่ง เจอุโซ อาเรนยัง เชมัตอ้าวเอ้ยการ์ด limit ไอชีพ ก่อน ไปเลยครับถ้าการ์ดมันเต็มครับอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือกูเอามาใส่ที่นี่อะดีแล้ว ไม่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 ใช่เกิลไปนี่ต้องทำอันนี้เอ้ยไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ทำอันนี้ก่อนเลยครับอย่างแรก ก็ yes แล้วก็ อย่างที่สองครับคือไปที่การ์ดเราครับแล้วหาตัวที่ เอานอนสินี่ต้องเทเทสโตนโคอยู่แล้ว ตัวเยอะชิบหายครับ บิ๊กอีเก็บไว้ครับเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เก็บไว้แจ็คสแวกเกอร์เออคริสเตียน เชมัสเดียนเก็บไว้ครับเพราะที่ผมเก็บไว้ผมไม่ใช้นะคือเดี๋ยวผมไปทำ collection card ครับผมเลย โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิโอ้ยยี่สิบเก้าไอ้ <laughs> ไปอัปเกรดให้นี่บ้างดีกว่า กากะกากะ ใช้กัดคอมมอนไปเลยอันนี้ เยอะชิบหายเลยเยอะชิบหายเลยเยอะชิบหายเลยแล้วก็เยอะชิบหายเอ้ยดิกอีเก็บไว้นี่เก็บไว้ ดาเรนยังโอ้โหดาเรนยังเยอะมาก เอเจลี่ดัสตี้โรดเจอุโซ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 โอ้โหเยอะชิบหาย อัพอย่างช้าสิบสี่เอง เคแปดแปดละ โอเคครับก็หมดไปกับใน WWE Supercard ใน part ที่เจ็ดนะครับ แฮป part หน้าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะได้ไป cast ในรถน่าจะได้แหละครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะครับเจอกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ